สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซเว่นแนนเซลมดจากร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์นะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์รุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับผม เอส พี หรือ Super Special นะครับผม เป็น สามหก เอส พี นะครับผมรถคันนี้จดทะเบียนปี ห้าแปด นะครับผม มีใบมีดอุปกรณ์มีใบมีดในดินหน้า แล้วก็มีผานพรวนให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นอุปกรณ์หลังนะครับผม มาดูแป๊บไฮดรอลิกครับ เส้นสายเดิมๆครับ รถคันนี้เป็นรถไล่ครับผม ดูดอกยางนะครับ เป็นเส้นเสี้ยนนี่นะครับ ยังไม่มีการตัดท่อนนะครับคันนี้ เลขชั่วโมงการทำงานนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหกชั่วโมงนะครับผม เรามาดูด้านหลังของรถคันนี้นะครับ เป้าหลังเดิมครับ สีสันเดิมครับ เพลา พี ที โอ สวยๆนะครับคันนี้ โครงหลังคาสีเดิมครับ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาครับ รถไถคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี หรือ Super Special คันนี้นะครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะลูกค้านะ พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรก็ตามนี้นะครับ ศูนย์แปดหนึ่งสามหกห้าเก้าเจ็ด ศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์ห้าห้าสองสามเจ็ด นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหาคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด เอส พี นะครับผม ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์มีให้สำหรับลูกค้านะครับผม เดี๋ยวมาดูการขับเคลื่อนของรถคันนี้ครับ <coughs> เครื่องนิ่มติดง่ายๆครับผม ระบบไฮดรอลิกดีครับ เครื่องเกียร์ดีครับ ย้ำอีกครั้งนะครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะครับผมกำลังมองหาคูโบต้า L สามหกศูนย์แปด นะครับผม รถคันนี้มาในราคา สามแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม พูดคุยราคาต่อรองกันได้ครับผม เบอร์โทรที่ทิ้งไว้ข้างต้น แล้วก็ทักเพจร้านมาได้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ร้านบัวสอนอัมพรแทรกเตอร์ Channel แล้วก็เซลมดรถไถมือสองด้วยนะครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับผม ขอขอบคุณครับ